ครับกาสวัสดีนะ ครับกาสวัสดีนะครับ เอฟ ซี นะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องเฮานะครับ ไปเบิ่งแนวทางนะครับจากเด็กน้อยซึ่ง อ่า พี่น้องเพิ่นก็เคย อ่า ขอหวยขอเลขนะครับขอแนวทาง นะครับ เอ่อคือ เอ่อเด็กน้อยที่เกิดใหม่นะครับที่ ยังแบบเบาอยู่บ่บาใส่ง่ายเนาะเอ่ออายุสามเดือนเป๊ะพอดีตรงกับสามเดือนพอดี นะครับเพิ่นก็สิ มีการให้เสี่ยงทายนะครับกำข้าวสาร นะครับเพื่อ หาแนวทางนะครับหา อ่าตัวเลขตัวเบอร์โดยการนับเม็ดข้าวสาร เม็ดข้าวสารซึ่งเพิ่นสินับเพิ่นก็เป็นเม็ดที่ว่า ทำความสะอาดนะครับเนาะเขาเขาหักเขาปลายบ่ค่อยหลาย นะครับส่วนมากจะเป็นเขาที่ว่าเม็ดเต็มๆนั่นละ นะครับแนวทางการเสี่ยงทายมื้อนี้นะครับเนาะสิเป็นตัวไหนนะครับไปเบิ่งไปชม นะครับ ไปเบิ่งไปชมไป สังเกตกันก็ว่าได้นะครับเนาะพาพี่พาน้องเฮาไปเบิ่ง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่นะครับกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนำนะเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปเด็ดๆคลิปดีๆ ในคลิปต่อๆไป อ่ะเข้ามาแล้วก็พาพี่พาน้องเฮา นะครับค่อนข้างสิ อ่า คือว่าเฮือนไกลทางทางไกลเฮือน <laughs> นะครับ อ่ากะ พาพี่พาน้องเฮาไปเบิ่งกันแล้วกันนะครับเพิ่นสิเป็นจังไดเฮ็ดจังได นะสำหรับ งวดของวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก นับนำน้อง อ่าซึ่งเพิ่นเกิดใหม่นะครับเกิดใหม่ ก็พาพี่พาน้องเฮาตามไปเบิ่งกันแล้วกันนะครับ สิได้ตัวใดสิได้แนวทางตัวใดงวดนี้ งวดวันที่ อ่าหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่าพาพี่พาน้องเฮามานะครับเฮือนเพิ่น นะครับซึ่ง นะครับก็ เกิดตอนแล่นตอนหลังอยู่เอื้อยเพิ่นก็ได้ อ่ะไปเบิ่งไปชมกันนะครับเพิ่นสิเฮ็ดจังได อ่าแม่หมอเพิ่นสิว่าจังไดเอ้า มาแล้วก็ คอยเบิ่งกันแล้วกันนะครับเนาะเอาเบิ่งกองไม้กันซั่นน่ะ เบิ่งดอกไม้สักกันดอกไม้ก็โอ้สวยนะครับมีตัวเลข <laughs> มีตัวเลขตัวเบอร์บ่นะครับสังเกตได้พี่น้องเด้อ สังเกตนะครับต้น เอ่ออิหยังล่ะคงบ่จะซื้อมัน เป็นบอนนะครับบอนสี แบบบอนสี แบบสวยมีแต่ยางสวยๆงานเพิ่นก็ได้ เอาเข้าไปแล้วกับไปเบิ่งไปชมกันแม่หมอเพิ่นจะว่าจังไดนะครับเนาะ ไปเบิ่งกันแล้วกันครับ
แบะบอกคือแบะเด้อมีแต่กำอย่างเดียวดีนั่นเห็นบ่ <laughs> ยิ้มบ่ไปยิ้มใส่กล้อง ต่อมึงเบิ่งหลานมันก็ยิ้มใส่กล้องพร้อมสิว่ามันหยังนี่ว่า
อ้าวเว้ามาบัดนี้ อ้าว ได้ละบ่
อ่ะ
อ้าวบักลาให้โชคให้ลาภปู่ย่าเด้อบัดนี้เด้ออ้าวแม่มือลูกลาละอ้าวกำกำกำข้าวสารให้ย่าดูลูก
บ่มีบ่มีอันนั่นเนาะ
ให้โชคให้มีลูก มันก็บ่แบมือละนะ มันบ่แบมือ
อ่ะลูกกำกำคอนี่ลูกให้มันมานเด้อลูกเด้อ
หา หา หาเลขน้ำเด็กน้อยหาเลขน้ำเด็กเกิดใหม่อายุครบสามเดือน
เออ
มันคือออกไปนอกมือ้
โอ ได้มาแล้ว
ได้แอดเม็ดเนาะลูกหลานให้โชคมานเด้อลูกเด้อ
อ้าว อืม
เอาจะคู
อ้าว มึงดูแม่มึงดูแบบมาดูมาลูกเบิดละบ่อ้าย เฮ้ออ๋อยังอีหลี
เฮ้ย เฮ้ยหน่อยหนึ่ง
พี่ เดี๋ยวยังอีหลีสองเมตรมึงดูแม่เบิ่งเอออ้าว อ้าวบัดนี้ อันซุ่มนี้มันเฮียมาจากไหนวะนะ
นี่นี่มีหนึ่ง
นี่บ่
อ่า
เออนับบัดนี้ได้จักเม็ดเนาะลูกหลานแม่ให้โชคให้ลาภ พ่อแม่ อ้าวนับเบิ่ง
เอ้ยตาข่อยมันสิดีปานนั้นเป็นน่ะมันละมัวแหละ
สองสาม สี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า เศร้าสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบหก สามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่สี่สิบห้าสี่สิบหก อ้าว
หืม
ได้สี่สิบหกค่ะ
สี่สิบหก
เออ
คือหันใจเจ้าแซ่แซ่แท้
มานเด้อ
เป็นผู้
<laughs> ให้มันมานเด้อลูก
เด็ก เด็กน้อยผู้ชายเนาะ
ซื้อขึ้นบ่ไป
เออจังหน่อยไปใส่
เด็กน้อยผู้ชายซื้อขึ้น เด็กน้อยผู้หญิงซื้อลง นี่คือ อันเด็กน้อยเพิ่นให้โชค เอ่อตามโบราณ ตามโบราณเขาเจ้าพาเฮ็ดเขาเจ้าพาเบิ่ง
หน้าเฮ็ดหมู่อยู่แท้ลูก
<laughs> มึงเบิ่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 ง
ดูกล้อง
เพิ่นเบิ่งกล้องให้ตามึนมองกล้องอยู่บัดนี้ <laughs> อ่ะ
บ้านเลขที่เจ้าของพร้อมติลูก
อันสี่สิบหก สี่สิบหกเม็ด สี่สิบหกเม็ดข้าวสาร นะครับเพิ่นว่าเด็กน้อยผู้ชายให้ซื้อขึ้นหนึ่งบ่
ขึ้นแต้มหนึ่ง
ซื้อขึ้นแต้มหนึ่ง
อืม
เด็กน้อยผู้หญิงซื้อขึ้นซื้อลงแต้มหนึ่ง
ลงอืม
อันนี้เป็นเด็กน้อยผู้ชายซื้อขึ้นแต้มหนึ่งกับสี่สิบหกกับสี่สิบเจ็ด ซึ่ง ตัวเลขมัดนับเม็ดข้าวสารนี่ตรงกับบ้านเลขที่เพิ่นพอดี บ้านเลขที่มันก็สี่หก หนึ่งสี่หก <laughs> นะครับเอา
น้อยกันหนึ่งเงาเลย
ให้โชคให้มัน หนูน้อยให้โชคให้มัน
ครับจ้ะ
เดี๋ยว
แม่กินนมเด้อ
เดี๋ยว ถ้าออกตรงๆ จะมีของรางวัลให้เด้อ
ครับจ้ะ
<laughs> จะมีรางวัลให้ซื้อนม
ครับจ้ะ
เออ หนานี่
เฮ้ยหัวว่า
ยิ้ม
มันจะถึงอีหลีอยู่บ่ลูกทั้งหัวทั้งยิ้มแต่ว่าเพื่อน
เพิ่นน่ะ
เพื่อนน่ะหัว อันเดียวมันหัวหาข้าวาข้าวาอยู่
อาปากเพิ่นน่ะเว้าพร้อมพุ่นน่ะ
เพื่อนเว้าพร้อม
ออกติ ออกติ
พุ่นโอ้ปวดเกินแล้วลูกอิ่ม
<laughs> ออกอีหลีบ่ออกสี่หกอีหลีบ่ออกสี่หกอีหลีบ่เบิ่งดูนี่เบิ่งดูตานั่น
ได้บ่
ดูกล้องลูกดูกล้อง
น่ะ
ครับเถอะ เพิ่นน่ะเออน่ะปากเพิ่นเว้ย
<laughs>
กลางคืนบ่นอนน่ะกวนกัน
อ่ะ
มาสิตายคนเอา
สำหรับ นี่ก็คือแนวทาง สรุปอีกทีนึงนะครับสำหรับ คลิปนี้ นะครับขอแนวทางนำ เด็กน้อย <laughs> เพิ่นเฮ็ดใส่ไม้อยู่เพิ่นน่ะหัวยาวๆหัวยุ่มๆอยู่หั่น เอ่อ
เป็นตา
เพิ่นกำข้าวสารนะครับกำข้าวสารให้ให้โชค ได้สี่สิบหกเม็ดข้าวสาร อ่าไผสิเอาไปนำไปเสี่ยงโชคเบิ่งกะ บ่เป็นหยังนะครับเด้อเพราะว่าบาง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 ตำราว่า อ่าถ้าเป็นน้อยผู้ชายให้ซื้อขึ้นเม็ดแต้มหนึ่ง นะครับซึ่งเม็ดข้าวสาร ก็คือสี่สิบหกเม็ดเพิ่นกำได้สี่สิบหกเม็ดตรงกับบ้านเลขที่หนึ่งสี่หกพอดี นะครับชื่นชอบกระจัดขัดใจกระพานนะครับสำหรับคลิปนี้ ให้พี่น้องได้โชคโชคกันมานจับเงินมือแสงกันสุขุสุขคนสารกินวิลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ